นี่ บัดนี้ ฟังบทสอนสำนวนก่อนดอกสืบต่อ ขอเรียนเชิญทุกทุกท่านมาฟังตานอันทะเลง นะ คอยฟังไป หากสิแกง ผลเหตุเป็นปัจจัย ปวดตึกตองให้มันคักหากประเด็นเสียนแกง นะ จังว่าโยนิโสจองต้องตามเรือนอาลามสู่ตุสั่งรับปฏิปัน จังปังไว้ดีนานละท่านปัญญาได้เกิดมี นะ เอาท่านผู้เทศมือนี้กะวังเพื่อเตือนเตือนเจตดอกแม่เอ้ย ฝากคำก่อนไปนอนจิตที่คอยวันเห็นแกง การแสดงพระธรรมนั้น บ่คือกันกับแนวอื่น สิให้มวนคือเกินบ่มีได้แต่ยังไอดอกแม่เอ้ย นะแม่เอ้ยฟ้อนก็ฟ้อนบ่ได้ ต้องแต่ต้องใส่เลยก่อนคำว่าแม่น้อง คันมันลำเลือบเองสิบ่เก่งใจซ้ำ สิพาลำพาฟอน ให้หัวคอนโพดสิมวน มีใหญ่เอ้ยนี่มันเตียดล้วนล้วนบ่มีแต่ละบ่มีไร โอ้ยนี่มันเทศล้วนล้วนบ่ติงได้แต่ยังไทยน้อแม่น้อง นะ โอ้ยไผอยากมวนก็หักได้แต่ต้องปีบเอาเองเด้อแม่เด้อ บ่ต้องเก่งใจพาแต่ว่าแถมเงินก็พอแล้ว ซ้อมเมืองยอมอยู่ในนี่และยินดีตั้งเที่ยงน้ำเมียเอ้ยเมียฟังแต่เสียงกะมวนย้อนอยากป้อนพออยากป้อนละโอ้ยจากป้อนกะบ่ตีดอกแม่เอ้ย นะ ผู้หลังคนกินเหล้าเมาแล้วจังสี่ผัดห้องว่าซอยซอย ต่อยน้ำเสียงของพาโปรดจำขอเทียนมา เขื่อนปนาเขื่อนปนาตูแล โอ้ยเขื่อนปนาตูแลผู้กระแตบ้านโคกอ มาเขียนคอคือละคือโยม พอ โอ้ยมาเขียนคอคือพอสนคนทวง กะว่าเกิน นะ โอ้ยจังสิขออันเอื่นพ่อและแม่ฟังธรรมจำคติคำสอนป้อนสิดีเป็นดอกเมื่อนา เทศนาวันนี้คติธรรมออกตำตามมาฟังถ้วยปัญญา เกิดนี้มาพร้อมพบพอดังคำขอพอพระองค์ นะ ไม่ใหญ่เอ้ยบัดนี้ฟังบทบานละปะพันก่อนสิบอกเล่า สวมบทบาทเป็นยายเท่าในเรื่องเทศนา นะตามนิทานนี้นะคือยายเท่ายันคือเท่ายาท่านพาลี ผู้สามีสืบพาโลจริงอย่าโศเกินเขา มีแต่เอางานสร้างบ่มีว่างเศร้ากันเวียกบ่สำเนียกคิดใดบ่ไว้ เท่าแก่กายดอกแม่เออ นะ บ่ได้ทุกข์ยากหายแต่หากบ่เศร้ามือคือสินอนมาหลับตาแต่ละวันกันว่างเอ เท่าบ่ว่างก็จริงแท้ ยังเสียงแอปะเท่าบอกโอ้ยเนียดมีดตอกใส่ซ้ำคันเฮาจำว่าลำไหล นะ บอกเท่าเศร้ากะบ่ได้สมกับเสือเท่าพาลูกโซว่าเฮาเนาะสนใจสิจังใดก็ตามแล้ว จังค่อยหาวิธีเป่าจำอารมณ์เล่าดีแน่จนปัญญา แท้แท้ในตอนนี้ถ้าบ่ไหว นะ มีไงเอ้ยเรื่องที่ทักมักได้ไผกะสร้างไผกะสร้างอย่ามีเสียง ผัวตัวเองก็ตามตาเก้าจาดท่านเถื่อนยามกลางคืนก็ยังกลมงองสาวจนเถิกเดินบ่แม่นคนบ่แม่นฉันนี่เว้าเพื่อนผัวเฒ่าในแก่ไปในเก้าสีดอกแม่เอ้ยนะ แม่ใหญ่เอ๋ยเรื่องอื่นๆจังเสเท่าแห่งทรงบ่ถนัด บอกไปว่า นอไปวัดเพียงบ่สนใจด้วย ใครแต่เขาขาคุ้ยเอินให้ไปตื่นกินเนื้อไปปั่นเสือเต้นเข้าป่า กาบบอกให้ไปลงป่าเท่าแห่งบ่ขี้ขานไว้ฟ้าวกว่าผู้ใดดอกไงเออ นะ เรื่องไปวัดเท่าว่าไปป่อไทยคำสวดภาวนา อารังสัมมาบอกบ่อน อันบ่เป็นหยังสาม คิดจังหนึ่งกะโหลดคือกับข่อยใหญ่พาลีโพดนี้โอ้ยอีเมนอาเรียนอยู่ตั้งสามปี ป่านนี้ยังพอได้หัวข่อยนั้นนั่นพอดีไม่ใหญ่เอ้ยนะ โอ้ยหาลังเทียกว่าอาละหังจังสีผัดลงเพื่อว่าอาละหอย หมูเขานอนอตาเตียนว่างูกุมอมปว มือหนึ่งตัวมือหนึ่งนั่นแหละหลวงพ่อท่าหลวงพ่อสูพาไปเขา กรรมฐานอยู่วัดป่าเพิ่นสวนสวดคำว่าภาวนา กำหนดลมอยู่ทองพองขึ้นแล้วยบลง นะ หายใจเข้าสู่ตนหายก็ใจท้องปุ่งเพิ่นเอิ้นว่าพองหนอ ยามปล่อยลมให้ว่ายุบใส่หนอลงไทยคิดจากอายเท่าปันนี้พอลืมคำจำเจ็บ คอยพัดลงพงแบบพงแวบหมูเขาว่าจนแสบท้องได้โห้องใส่ไง โอ้ยไม่ใหญ่เอ้ยจังแม่นใส่บ่ได้กี่ไรนี่ความจำไม่ใหญ่เอ้ย ไปฟังถามเนาะจำศีลป่าไป ป่าไปพอให้มันแล้ว แนวชำนาญของข่ายยายพาลีนั่นแนวอื่นใครแต่หอยข่อยเว้าพื้นโอ้ยคนนั้น พูดของหลาย ไม่ยาย นอ โอ้ ย นอน